แต้ว ณฐพร ร่ายยาวแจงปมดราม่าโผล่ร้านกาแฟแบบนี้ต้องนับหนึ่งใหม่ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ต้องเจอการกักตัวเป็นรอบที่สองสำหรับแต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ ที่ก่อนหน้านี้เธอได้ร่วมงานใกล้ชิดกับดีเจมะตูม ที่ออกมาเผยว่าตนนั้นติดเชื้อโควิด-19 โดยสาวแต้วทราบข่าวจึงรีบไปตรวจหาเชื้อ ไม่พบเชื้อแต่ต้องทำการกักตัวอยู่บ้าน แต่จู่ๆพบว่ายังไม่ครบ 14 วัน มีรูปเธอโผล่ร้านกาแฟ ทำเอาดราม่าเกิดขึ้น ต่างถามว่ากักตัวครบ 14 วันแล้วหรอ ปกติไม่เม้นนะ แต่เคสนี้ก็เกินไป คุณยังกักตัวไม่ครบนะคะ รับผิดชอบต่อสังคมนิดนึงค่ะ มันมีกรณีเคสของนายกอบจ.ฉะเชิงเทราที่สามีติดเชื้อแต่ภรรยาตรวจ 4-5 รอบ ผลเป็นลบตลอด แต่สุดท้ายหมอสั่งเอ็กซเรย์ปอด ถึงได้รู้ว่าเชื้อมันลงปอดไปแล้ว ดีที่หมอรักษาทัน คุณอย่าได้ประมาทกับโรคนี้ กักตัวคือกักตัวค่ะ แถมคุณเองก็รู้อยู่แก่ใจว่ากักตัวไม่ครบ ออกไปสวอปก็จริง แต่ควรกลับบ้านโดยที่ไม่แวะที่ไหนค่ะ กรณีของเพื่อนคุณสังคมเขาประณามโครมๆ ไม่ได้ทำให้คุณเรียนรู้อะไรเลยหรือคะ อย่าต้องให้เหมารวมดาราก็เป็นแบบนี้แหละเลยค่ะ ล่าสุดสาวแต้วได้โพสต์ข้อความผ่านสตอรี่อินสตาแกรมระบุว่าเป็นการกักตัวเป็นวันที่ 11 และได้เดินทางไปสวอปที่โรงพยาบาลรามคำแหงด้วยการขับรถเอง ระหว่างรอผลตรวจได้แวะร้านกาแฟ โดยสวมหน้ากากอนามัยและติดสเปรย์แอลกอฮอล์ แต้วได้ฉีดสเปรย์ในทุกบริเวณที่ตัวเองสัมผัส แต้วให้เหตุผลหละหลวมว่าเกิดจากเคยปรึกษาแพทย์มาก่อนการกักตัว แพทย์ให้ข้อมูลว่าผลการตรวจหลัง 7 วันหากเป็นลบค่อนข้างเชื่อถือได้มาก เนื่องจากเชื้อในระยะหลังมีการฟักตัวเร็ว แต่เพื่อความมั่นใจและแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม ควรกักตัวให้ครบ 14 วัน แต้วยังได้ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และระบุว่าจะระมัดระวังให้มากขึ้น ซึ่งสาวแต้วก็ได้โพสต์ผลตรวจที่ไปตรวจมาล่าสุด พร้อมกับบอกว่าอีก 3 วันเท่านั้น เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ #แต้วต้องรอด #ไปตรวจเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก